จังหวัดหนองคาย คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคายเพิ่มมาตรการเข้ม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคาย เพิ่มความเข้มมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คุมเข้มผู้ที่เดินทางมาจาก ยี่สิบแปด จังหวัดเสี่ยง และกำหนดมาตรการเข้ม ทั้งร้านอาหาร สถานประกอบการ สนามกีฬาในร่ม และสวนสนุก เป็นต้น อีกทั้งยังขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้ล็อกตัวเอง เพราะจังหวัดไม่ได้มีการล็อกพื้นที่ ส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ผลตรวจเบื้องต้นทั้ง เจ็ด คนเป็นลบ และจะมีการตรวจซ้ำอีกครั้ง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาลชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคาย และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประชุมครั้งนี้มีวาระที่สำคัญเพื่อพิจารณาคือ การกำหนดมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของจังหวัดหนองคาย ซึ่งจากการประชุมได้มีมาตรการสำคัญหลายมาตรการ เช่น ผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ที่มาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดจำนวน ยี่สิบแปด จังหวัด ให้กักตัวที่บ้านเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ร้านอาหารให้มีการแบ่งการจัดพื้นที่เข้าใช้บริการ ให้มีการเว้นระยะห่างภายในร้าน ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม ร้านนวดแผนไทย นวดแผนโบราณ นวดเพื่อสุขภาพ ให้ใช้การจองคิวแทนการนั่งรอในร้าน สถานที่บริการสักหรือเจาะผิวหนังส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ศูนย์พระเครื่อง พระบูชา สนามพระเครื่องพระบูชา สนามกีฬาในร่ม รวมไปถึงสนามกีฬาที่ผู้เล่นมีการสัมผัสตัวกัน เช่น บาสเกตบอล โรงยิม สถานที่ออกกำลังกาย ฟิตเนส โรงเรียนสอนกีฬา ร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ต โต๊ะสนุกเกอร์และบิลเลียด สวนสนุก บ้านบอล บ้านลม หรือเครื่องเล่นทุกประเภท ให้ปิดไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนสวนสาธารณะไม่ได้ปิด แต่ให้มีการปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการเว้นระยะห่างของประชาชนที่เข้าไปพักผ่อนและออกกำลังกายภายในสวนสาธารณะ ส่วนผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงกับหญิงวัย สามสิบห้า ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน เจ็ด ราย ที่ถูกกักตัวอยู่ในสถานที่กักตัวนั้น ได้มีการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รอบแรกแล้ว ผลตรวจทุกคนเป็นลบ ซึ่งจะมีการตรวจหาเชื้อในรอบสองอีกครั้ง นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย กล่าวในตอนท้ายของการประชุมว่า จังหวัดหนองคายไม่ได้ล็อกพื้นที่จังหวัด จึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และจากประชาชนในจังหวัดหนองคาย ให้ล็อกตัวเอง โดยการอยู่ภายในบ้าน ถ้าไม่มีธุระจำเป็นที่ต้องออกไปทำนอกบ้าน ซึ่งจะช่วยในการป้องกันการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดี ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน